ไฟแทนคุณปั่นปั่นเร็ว
เอาไปปั่นไปถึงโน่นก็ก็ก็เลี้ยวกลับมา
ปั่นไหน
ถึงตตตรงนั้นอ่ะทางเลี้ยวอ่ะ ไปเลย ปั่นช้าๆ เออแค่นั้นแหละกลับมา ไปแค่
เข้าลงมา
นั่นน่ะ เอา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  เบรกอย่าอย่าปั่นเร็วอย่าปั่นเร็วมันเบรกไม่อยู่
เนี่ย
ตรงนี้เบรกไม่อยู่
อยากเล่นโทรศัพท์แล้วอ่ะ อยากเล่นโทรศัพท์
ไอ้กวนขับสิ่งวะ ขับเร็วโพดเนาะ เบรกบ่อยู่เลยวะ
แทนคุณ
เอาเรื่องเลยวะเบรกเบรกบ่อยู่เลย เอา สลับกันวะ รถรถมารถมาอย่าเพิ่งลงไปแท่งคุณอย่าเพิ่งลงไป กวานหลบรถ จะพึ่งลงอย่าพึ่งลง เอาเบิ่งรถรถเบิดแล้วลงได้ เบิ่งน้องปั่นซ่าๆมึงโดน
แทนคุณ ปั่นระวังรถ ตาพี่ไปครับพี่ปั่น คนละรอบ
เออ นั่งได้นั่งเลย มันอยู่งั้นอยู่แล้ว
ปั่นหน่อย พี่ปั่นแรงไหม
ต้องมีเสาก่อน เออ
ต่อไปตาแทนคุณ